สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม AdminPong นะครับที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาในโน้ตบุ๊กแต่ละประเภท อาจจะเป็นทำงานบางเบา Creator Gaming หรือว่าสาย Commercial Innovation ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็แน่นอนตัวแบรนด์เองก็เช่นเดียวกันนะครับ จะได้มีความหลากหลายสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กเองเนี่ยก็คาดว่าได้ชมคอนเทนต์นี้ก็คงเป็นประโยชน์กันนะครับสำหรับในวิดีโอวันนี้นะครับ ก็จะถึงคราวของ HP Victus 16 เฮ้ย บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่น่าสนใจมากๆในช่วงเวลานี้นะครับ ผมเองก็ได้ทำการรีวิวตัว Victus 16 ที่เป็นสเปค Intel อยู่ตอนนี้รอขึ้นรีวิวอยู่นะครับ ถ่ายทำไปเสร็จแล้ว แต่ตัวนั้นอาจจะเป็น Intel Core i5 13500H การ์ดจอเป็น RTX 4050 แต่ว่าตัวที่ผมจะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ จะเป็น Ryzen 7 7840HS นะครับ การ์ดจอ RTX 4050 เรียกได้ว่าได้ความแรงความคุ้มค่าไม่เป็นรองสเปค Intel เลย ส่วนหน้าจอเองก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด 16.1 นิ้ว Ratio 16:9 ความละเอียด Resolution เป็น Full HD 1920 x 1080 พิกเซล Refresh Rate นะครับ 165 Hz ค่าขอบเขตสี sRGB 100% กับราคา 39,990 บาท ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กหน้าจอ 16 นิ้ว เน้นเล่นเกมเป็นหลักที่น่าซื้อมากๆเลยนะครับ แน่นอนโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็มีความเหมือนความคล้ายนะครับกับในส่วนของสเปค Intel แหละ แต่ว่าทาง AMD Ryzen เนี่ยเขาก็จะมีความโดดเด่นในแง่ของเทคโนโลยีการผลิตนะครับแบบ 4 นาโนเมตรนะครับทำให้ส่งผลให้นะครับในการใช้งานเวลา full load อุณหภูมิก็จะร้อนน้อยนะครับ และก็แบตเตอรี่เองก็สามารถ consume ไฟได้อย่างเหมาะสมก็คือประหยัดแบต นะครับ ถ้าพูดตามตรงก็คือประหยัดแบตกับฝั่ง Intel แล้วกัน ใน condition เหมือนกันก็คือแบตเตอรี่ capacity เท่าๆกันนะครับ 70 วัตต์อาว ส่วนความแรง ผมลอง ทำการบ้านมาแล้ว จากเว็บเมืองนอกที่เขาได้ benchmark อ่ะนะ ผมว่าก็ใกล้เคียงกันนะ ก็ใกล้เคียงกันแหละ จะว่าไปแล้วผมว่าถ้าไม่ได้ไปแบบ จับ แบบแข่ง แบบ side by side ขนาดนั้นนะอาจจะไม่รู้สึกก็คือเล่นเกมได้ดีทำงานได้ลื่นแหละนะครับ โอเค มาเริ่ม กันเลยดีกว่านะครับ ขอเริ่มจากตัวสเปคก่อนก็แล้วกันจะได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ ผมได้ทำข้อมูลเอาไว้เรียบร้อยแล้ว สเปคเองตอนนี้มีอยู่สเปคเดียวสำหรับตัว HP Victus 16 สเปค AMD Ryzen 7000 Series นะครับ ถ้าให้ระบุเจาะจงก็คือ Ryzen 7 เราบอกว่า Ryzen 7040 HS ทำงานแบบ 8 core 16 thread นะครับ Clock สูงสุดอยู่ที่ 5.1 GHz แล้วก็ตัวการ์ดจอชิปนะครับ เป็น Radeon 780M แน่นอน สถาปัตยกรรมเนี่ยก็เป็น RDNA 3 นะครับ การ์ดจอแยก RTX 4050 RAM การ์ดจอ6 GB นะครับ GDDR6 แล้วก็มีค่า TGP อยู่ที่ 120 วัตต์ แรมติดเครื่องมาเลยนะครับ ขนาด 16 GB DDR5 บัส 5,600 MHz ซึ่งก็จะเป็นแรมแบบ 2 สล็อตนะครับSSD M.2 นะครับ NVMe PCIe Gen 4 ความจุ 512 GB ซึ่งก็ได้ความเร็วสูงด้วยนะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะมีความเหมือนกันหมดแหละ เรื่องของ component ที่ในการประกอบเป็นหนึ่งเครื่องนะ ใช่แล้วหลายๆอย่างก็สามารถ reference กับสเปค Intel ที่อยู่ในมือผมได้นะครับ มีสล็อตว่างอยู่อีกหนึ่งตัวเลยในการอัปเกรด SSD เพิ่มเติม หน้าจอบอกไปแล้ว 16.1 นิ้ว IPS Full HD 115 Hz นะครับ Windows 11 Home การเชื่อมต่อ Wi-Fi 6E Bluetooth และ Bluetooth 2 ประกัน 2 ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็ ถ้าซื้อในช่วงนี้ผมเข้าใจว่ายังได้ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ อัปเกรดจากประกัน ADP เนี่ย Accidental Damage Protection เนี่ย ประกันอุบัติเหตุนั่นแหละนะครับ จาก 1 ปีเป็น 2 ปีเลย ซึ่งถือว่าโปรโมชั่นนี้ดี มาก ๆ นะครับ แต่ว่า default ปกติมันจะเป็น 1 ปีเท่านั้น สำหรับประกันอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็นี่คือสเปคโดยรวมของเขา โอเค นอกเหนือจากนั้นผมพามาดูที่ตัว CPU ก่อนดีกว่า มาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นเทคโนโลยีแบบ 4 นาโนเมตรนะครับ Zen 4 นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวค่า TDP เนี่ยกำลังไฟฮะอยู่ที่ 35 ถึง 54 วัตต์ ฉะนั้นแล้วก็ผมว่าก็แรงพอตัวนะครับ Core Thread ก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้มี P core E core แต่ core หลักของเนี่ยก็ 8 core นะ แล้วก็ double เป็น 16 thread ได้นะครับ มี AI ในตัวด้วยในการช่วยประมวลผลในการทำงานบางอย่าง ฉะนั้นแล้ว CPU เบอร์นี้ผมว่าก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ จริงๆจริงๆ อาจจะบอกว่าแล้วแต่คนชอบหรือเปล่านะ ในการเลือกซื้อในครั้งนี้นะครับ หน้าร้านทั่วไปนะครับบานาน่า 39,990 บาท JB ก็เท่ากันนะครับ เป็นราคาปกติในช่วงนี้ของเขา แล้วก็อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นที่ถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะ ซึ่งก็คือวันนี้แหละวันสุดท้ายนะครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะขยายต่อนะ จะมีการแถมนะครับ ตัว Gaming Headset นะครับ HyperX นะครับ Cloud Claw แล้วก็ตัว HyperX นะครับ ที่เป็น Gaming Mouse อีก ประกันอัปเกรดนะครับ อย่าง ADP ที่บอกไปนะครับ จาก 1 เป็น 2 ปี แล้วก็ได้คูปองส่วนลดในการซื้อปรินเตอร์ในเว็บไซต์ hp.com อีกด้วย 800 บาท ก็เรียกว่าตัวโปรโมชั่นก็เล้าหรือพอสมควรในการซื้อนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมพามาดูหน้าดูตัวเครื่องดีกว่านะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ดีไซน์สวยลงตัว ตัวเครื่องเนี่ยเป็นพลาสติกก็จริงนะครับ แต่ว่าสัมผัสผมว่าดูพรีเมียมดี อันนี้คือไม่ได้พูดแบบไม่มีเครื่องจริงเนาะ เครื่องจริงอยู่ในมือตอนนี้นะครับ สีสันชื่อว่า Mica Silver ซึ่งมันจะออกเป็นแนวสีดำดำเทาเทาโทนสว่าง ผิวแบบด้านเป็นรอยนิ้วมือยากนะครับ บานพับ บอกเลยว่าดีขึ้นดีขึ้นนะครับให้ดูนี่ดีกว่า บางคนอาจจะกังวลว่าบานพับของ HP Victus มันโอเคหรือยังที่ผ่านมามันไม่ค่อยแบบ และอาจจะว่าโยกเยกนะครับ ไม่ค่อยอยู่ตัวเหมือนกับโน้ตบุ๊กหลายๆรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกเลยว่าตอนนี้บานพับของ HP Victus นะครับ มันเป็นอย่างที่ควรจะเป็นแล้วสำหรับบางคนที่กังวลก่อนซื้อบอกเลยว่า หาย กังวลกันได้นะครับ โอเค สำหรับตัวเครื่องเองนะครับก็บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ 16.1 นิ้วที่ มีขนาดใหญ่กว่าพวก 15.6 นิ้วเล็กน้อย จะว่าไปก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 0.5 นิ้วในแนวทแยง ก็เพิ่มเรื่องของ ความสบายตาในการใช้งานหรือว่าจะเป็นใช้งานทั่วไปหรือว่าเล่นเกมอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลย น้ำหนัก 2.46 กิโลกรัมก็หนักกว่าโน้ตบุ๊กหน้าจอ 15.6 นิ้วเล็กน้อยประมาณ 100-200 กรัมนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ก็โอเคเลยรับได้นะครับ ในส่วนของตัวดีไซน์โดยรวมมันก็เหมือนกับ Victus ตัวที่แล้วเนาะ เจนที่แล้วนะครับสำหรับตัว 16 นิ้ว แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอย่างเช่น SD card ตัดออกไปแล้ว ไม่มี นะครับซึ่งก็ไม่เป็นไร ส่วนความบางจะว่าไปแล้วก็ไม่บางเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ 23.6 มิลลิเมตร พอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งนะครับพวก LAN RJ 45 USB 3.2 Type A 3 ช่อง ไม่แน่ใจว่านี้เพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะแต่ว่า 3 ช่องนี้โอเคเลยนะครับ มี HDMI แล้วก็ USB Type C อีก 1 ตัวด้วยกันนะ ซึ่งก็เรียกว่าเพียงพอแหละต่อการใช้งานในยุคนี้นะครับเล่นเกมเป็นหลักทำงานเป็นรองหรือว่าจะซื้อไปทำงาน ก็ได้เพราะว่าHP Victus เนี่ยหลายๆคนชอบเพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ มันดูไม่ gaming จ๋าๆจนเกินไปนักนะครับ มันดูเรียบร้อยดีเอาไปทำงานก็ดูไม่เล่นเกมแบบเกินไป คีย์บอร์ดเนี่ยเป็นไฟ RGB นะครับแบบ All Zone สามารถเปลี่ยนสีไฟได้ผ่านทางตัวOmen Gaming Hub ของเขานะครับ แล้วก็เวลาปรับโหมดการใช้งานนะครับอ้ออย่างหนึ่งมี Master Switch ด้วยก็สามารถเปิดปิดผ่านทางตัวซอฟต์แวร์ Omen ได้เลย ซึ่งก็ต้อง restart เป็นเรื่องปกตินะครับ อื่นๆก็ได้ลำโพง B&O เสียงก็ดีประมาณนึงเลยนะผมว่าผมประทับใจกับโน้ตบุ๊กราคาประมาณ 40,000 บาทไม่เกิน ได้เลยนะครับในส่วนนี้ คีย์บอร์ดก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าก็เป็นแบบ full size เป็นโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วที่มี numpad มาให้ปกติอยู่ ปุ่มทิศทางก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ จนเกินไปนะครับแบบอาจจะไม่ใหญ่เท่ากับพวก ปุ่มคีย์ปกติแต่ก็ถือว่าใหญ่กว่าหลายๆรุ่นแล้วสำหรับปุ่มทิศทางนะครับ อื่นๆ แบตเตอรี่ 70 วัตต์อาวเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า คือน่าจะใช้งานได้นานกว่าฝั่งที่เป็นสเปค Intel แล้วกัน คาดการณ์นะ ผมเองก็ยังไม่มีเครื่องจริงที่เป็น Ryzen ตัวนี้นะ แต่ถ้าตัว Intel เนี่ยมันจะใช้งานได้ราวๆประมาณ 7 ชั่วโมง ก็นานนะ ซึ่งผมคาดการณ์ว่าถ้าเป็นสเปค Ryzen ก็น่าจะใช้งานแบบนานกว่า Intel เป็นเรื่องปกติ อันนี้เรารู้กันนะครับ ดีไซน์โดยรวม ก็โลโก้ V นะครับ คำว่า Victus นะครับ แค่นี้เลย ส่วนอนาคตเรื่องของตัวสีสัน อย่างที่บอกไปแล้วว่าตัวนี้ชื่อว่า Mica Silver ก็เป็นสีที่ดีแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย HP เนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกัน3สีหลักๆนะครับ ที่มีขายบนโลกใบนี้แต่เมืองไทยตอนนี้มีแค่สีเดียว แล้วก็สเปคเดียวด้วย จะมีสี คือเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นมาแล้วแหละสำหรับ3สีอีก2สีนี้นะครับ อย่างเช่นตัว Performance Blue แล้วก็ Ceramic White ก็ดู สวยดีแล้วแต่คนชอบ แต่ผมก็เข้าใจ HP นะที่เอาเข้ามาสีเดียวก่อน แล้วก็อนาคตก็อาจจะมีสเปคที่เป็น Ryzen 5 การ์ดจอ 4050 ที่ราคาย่อมเยากว่านี้หรือเปล่า หรือว่าที่เป็น Ryzen 7 แล้วก็การ์ดจอเป็น 4060 นะครับ คราวนี้เรามาดูหน้าเว็บไซต์ของทาง HP กันอีกนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับ จะบอกว่าหน้า HP เว็บไซต์ของ HP เองเนี่ยที่เป็น .com เลยนะ ก็ยังมี ข้อผิดพลาดเล็กน้อยอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น 165 Hz นะครับ แล้วก็ตัวแรมเนี่ยเป็น 5,600 เมกะเฮิรตซ์นะ แต่ไม่เป็นไรเล็กน้อย เว็บแคมเป็น Full HD ด้วยนะครับทำให้ เรียกว่าโดดเด่นและกันในกลุ่มของ Notebook Gaming รุ่นใหม่ที่เป็น ราคาต่ำกว่า 40,000 เพราะแต่รุ่นเนี่ยก็ยังเป็นเว็บแคมHD อยู่เลย ในส่วนของตัวType C ลืมพูดไปนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานแบบ Full Function ด้วยก็คือ โอนหาข้อมูลได้ต่อจอแยกได้ นะครับ ชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องได้ PD ว่าเถอะนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ อื่นๆพยายามดูอยู่ว่ามีอะไรไหมเอ่ย เว็บอื่นๆก็เว็บแคมก็จะมีม่านชัตเตอร์ด้วยในการเลื่อนปิดเปิดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกระบุอย่างนี้ว่าใช้งานได้ 9 ชั่วโมงเนี่ย up to ก็น่าจะถึงนะครับ เพราะว่าทาง AMD เขาแรงแล้วก็ประหยัดไฟอยู่แล้ว แล้วก็อุณหภูมิก็คาดการณ์ว่าเวลา full load ก็น่าจะร้อนน้อย นะครับ โอเค โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้สำหรับตัว HP Victus 16 ที่เป็นสเปค AMD Ryzen 7040 HS นะครับ ก็ยังไงถ้ามีโอกาส AdminPong คงได้มารีวิวกันอีกทีนึงแล้วกัน ถ้ามีโอกาสนะ แต่ว่าใจผมตอนนี้อยากรีวิวตัว Omen 16 ที่เป็น Ryzen 7000 มากกว่า บางทีผมพูดว่า Ryzen 7000 อันนี้คือเหมือนกับภาพรวม แต่จริงๆแล้วเวลาที่เราระบุเจาะจงว่า Ryzen 7000 ตัวไหน ต้องบอกเป็น 7040 HS มันจะมี 7030 7035 7020 อะไรอีก ไม่งงเนาะนะครับ ยังไงก็ต้องดูกันไว้ เพราะว่ามันคนละสถาปัตยกรรม แต่ว่าถ้ามั่นใจว่าเป็น Ryzen 7040 HS Series มันจะเป็น Zen 4 นะครับ 4 นาโนเมตร และก็ได้เรื่องของตัวการ์ดจอที่ดีสุดด้วย อาจจะเป็นรหัส HS หรือว่ารหัส U อันนี้ก็แล้วแต่ โน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นนะครับ รหัส U ก็มีจะเป็นพวก Thin and Light แต่ว่าเป็น HS จะเป็น Gaming เป็นหลักนะครับ โอเคสำหรับ HP Victus 16 สเปค Ryzen 7 7840 HS นะครับ การ์ดจอ RTX 4050 นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปดูในแต่ละร้านได้ หรือจะกดลิงก์สั่งซื้อที่ใต้ description ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับในคลิปนี้AdminPong คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงไว้เจอใหม่ในวันต่อไป ส่วนวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ